เดฟใบกลม ใบเดฟนะคะ เป็นเดฟใบกลม ไม้แขวน ฉีดพ่นรดน้ำบ่อยๆ สามสี่วันก็เอามาแช่น้ำสารอาหารที แช่ไว้สักยี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้ ให้เขา ดูดซึมน้ำสารอาหารเข้าไป เช่นน้ำซาวข้าว หรือน้ำสะอาดผสมนม หรือนมเปรี้ยว เทผสมละลายน้ำไปเลยค่ะ ไม้แขวนต้องเท แช่น้ำไว้นะคะ อืม แล้วก็เอา ไม้แขวนเนี่ยนะคะ ลงไปแช่น้ำสารอาหารในกระมังเลยค่ะ อืม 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 ให้เขาค่อยๆดูดซึม เนี่ยค่ะ แช่ไว้สักยี่สิบนาทีก็ได้ค่ะ ดูแลต้นไม้อื่นไปพลางๆก่อนนะคะ ลองแช่น้ำสารอาหารไว้ก่อน ยี่สิบนาทีถึงสามสิบนาทีก็ได้ เดี๋ยวเราก็จะฉีดพ่นน้ำรอบบ่ายในสวน ข้างบ้านให้ต้นไม้เรา ให้เขามีไอน้ำ ผสมนมหน่อยนะ อืม ผสมไม่มากค่ะ เจือจาง เจือจาง เอาน้ำซาวข้าวเติมหน่อย อขอแบ่งน้ำซาวข้าวนิดนึง อันนี้จะเป็นน้ำซาวข้าว ข้าวผสมนม ขอนิดนึง เวลาฉีดพ่นละอองน้ำแล้วจะมีลมพัดเย็นขึ้นมาทันทีเลย เหมือนอุณหภูมิในสวนมันเปลี่ยน จากที่อบอ้าวอยู่ มันก็จะได้เย็นด้วยไอน้ำ เพิ่มความชุ่มชื้น ลมพัดเย็นฉ่ำเลย เพิ่มความเย็นให้สวน ลมพัดทันทีเลยค่ะ เวลาเราฉีดละอองน้ำ ให้ต้นไม้ทุกต้นในสวนเรา ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ยาวร่วมสองเมตรแล้ว กล้วยไม้ มีใบยอดสุดกำลังคลี่ออก ใบใหญ่มากอะ่ะ ดูยอดใหม่ก็ตามมาด้วย โอ้โห ทำไงดีเนี่ย เต็มบ้านเลยทีนี้ต้นเขาอะ เนี่ย เห็นไหม เห็นยอดใหม่ไหม เขาตามมาติดๆเลยทั้งๆที่ยอดยอดเดิมเนี่ยยังม้วนไม่หมดเลยเนี่ย ยังคลี่ออกไม่หมดเลย โอ้ถัง กินนมแล้วตามกันออกมาเลย โอ้โห สดชื่นสะพรั่งกันใหญ่เลย ดูความยาวน้อง สองเมตรแล้วค่ะ ดู ดูสิ ดูเลย เปรียบเทียบกับต้นบอนกระดาษสูงท่วมหัวเรา สองเมตรนี่ ถ้าเอาตั้งขึ้นนั้นก็สูงท่วมหัวเราเหมือนกันนะเนี่ย อยู่ในวงบ่อ อ้าว ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ น้องขึ้นได้แล้ว ขึ้นมาแขวนได้แล้วค่ะ ปึ๊บ นี่ เอาแขวนไว้ตรงนี้ นี่ อืม อืม ดื่มนมกันอิ่มหนำสำราญเลย อันนี้บ้าง ขึ้นมาได้แล้วค่ะ ปึ๊บ อืม แบบนี้นะคะ ดูแลไม้แขวน อ่า ปึ๊บ นี่ Happy Ending นะคะ อืม รดต้นไม้ต่อเลยค่ะ อืม อืม แจกทุกกระถาง อ้าว อ่างบัวนิดนึง อืม อันนี้ก็ วาสนา อืม อืม ลิ้นมังกร แช่น้ำสารอาหารให้ไม้แขวนเดฟใบกลมแล้วเราก็มาดูแล ต้นฮกหลงกันนะคะ หน้าร้อนอากาศมันร้อนมาก น้องจะคายน้ำสูญเสียน้ำมากเราก็ฉีดพ่น หลังจากรดน้ำแล้วเราก็ฉีดพ่นให้ใบเขาต้นเขาชุ่มชื้นนะคะ เพราะว่า เขาจะแตกยอดมาใหม่ๆเรื่อยๆ ใบไหนแก่ใบไหนที่พร้อมจะไปเราก็ตัดหรือว่าเด็ดลอกไป ให้เขาสะดวกในการแตกหลอดใหม่นะคะ เพราะว่าธรรมชาติเราไปเร่งรัดหรือว่าบังคับเขาไม่ได้ ธรรมชาติก็จะค่อยๆพัฒนา เติบโตไปเหมือนกับชีวิตคนเราเหมือนกันค่ะ อย่าเร่งรัดอย่าบังคับนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ไม่รีบร้อน